มาเดี่ยวบอกขอหน่อยขอหน่อยระวังหัวแตกนะเว้ย เดี่ยวยิงลูกนี้โอ้โหสูงไปหน่อย มาแล้วมาที่ไต ไหลมาให้เจไอเกม ไปแล้วเกมจะมุ่งเกมสายมุ่งตีสกัดไม่ได้ โป๊ตัดมาให้เจคือหลังไปเลยที่บาส กระชากแล้ว บาสแต่มาให้กับเจมไอเกมไหนวะ
ทิ้งนี่
เฮ้ย ไตยิงไกลนี้โหหมดเหลือเกิน พี่พันไหลมาให้กับตี มองไกลแล้วตีตีเปิดไม่ขึ้นโอ้โหตีบอกหลอกแล้วเอาบอลคืนมาได้ตีไหลกับพี่บอสเบิ้ลเร็วตรงนี้ กี้ได้บอลอยู่กี้คืนให้ตีให้พี่ตั้ม มาให้โบ๊ท อ่อนโอ้โหนี้ลูกนี้เอาแล้ว เคนให้มี่เคนยิงลูกนี้ข้ามคานไปเลย จานพานเป็นโกอยู่จานพานบอกส่งสัญญาแล้วจานพานยกไปเลยลูกนี้ ไอ้หนูทิ้งหน้าเลยไม่ต้องลงไอ้หนูทิ้งหน้าไปเลยตามสไตล์เรา ให้มาเดี่ยวมันพาบอลได้
ของบางอย่างเนี่ยพอเสียไปแล้วเนี่ย
ไต่ได้บอล ให้กับมี่ ไต่ ให้เคนให้เจ เคนไม่พร้อมมือนี้ เคนยังได้บอลอยู่ ตีสกัดไปได้ หนุน ไอ้หนุน ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย ไม่ต้องวิ่งเยอะไม่ต้องวิ่งเยอะเดี๋ยวมึงเหนื่อย ตามส่งให้กับกี้ คือหลังปลายพี่พันยกเลยลูกนี้ เฮ้ยโจฮาร์ดตรงนี้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยรับโนต้องเขียนยังไงวะไอ้โจฮาร์ดแม่งโกงวะ โอ้ยกรรมการบอกไอ้โจฮาร์ดแม่งโกงอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มาที่ตีมาให้พี่ตั้มแตะไปแล้วโอ้โหตัวนี้สวยแตะสวยด้วยตั้งใจปะวะ
ไม่บอลมันกระเด้งโดนขา
<laughs> คือหลังให้ตีไปก่อน ตีเตะไม่ติดไตไอ้ติดเกมโอ้ยตีติดเกมได้ไหมเดี๋ยวโอ่งว่า ไปแล้วกี้คือหลังไปเลยแฮนด์บอลแล้ว มาที่ไต มาที่เจ มี่ไหมเจขุกขิกโยออกซ้ายไปแล้วที่ไต เปิดไปติดนิดนึงเอาแล้วเตะได้อยู่เจไหลไปลูกนี้เคนยิงเรื่องนี้พี่พันเซฟไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ทิ้งหน้าเลยทิ้งหน้าเลยเดี๋ยวโต้เลยโต้เลย เกมสไลด์ไปแล้ว ตีรับบอลหน่อยรับบอลหน่อย ยกไปแล้วลูกนี้เอาแล้วเจตัดไม่ได้ขนาดหน่อยได้บอลแล้วเฮ้ย โอ้โหแล้วบอกเจ็บไอ้เหี้ยบอกเจ็บกระชากใหญ่ๆเลย มีไปได้มียิงด้วยขวาพันเซฟไม่ได
สวยพันส้วย
โอ้โหแล้วบอกเจ็บเสือกกระชาก มาแล้วลูกนี้ มีหมุนอยู่หมุนไม่เจอบอลลูกนี้ บาสเล่นไปบาสเล่นไป บาสยกไปแล้วโอ้โหเหี้ยเม็ดดำเข้าหัวกูเลย ตีไหนให้ครับโบ๊ทไอ้หนูจะบอลไม่อยู่นี้เข้าทางกี้สกัดไม่ได้ ให้กับมี่ เลี้ยงวนอยู่สองรอบให้กับไต ให้กับเคน อะไรเฮ้ยไตสวยแล้วนี้ตั้มตัดไปได้โอ้โหลูกนี้ ไตจะเปิดเข้าไปตรงนี้ ไตคืนมาให้เคน ให้กับเจยิงลูกนี้ติดไปตั้มเคลียร์ออกมาได้เอาแล้วสวยแล้วมาเดียวพักออกไว้ มาเดียวดอกส้นไม่โหไม่โดนไม่เต็มโอ้นี้ บาสยกมา เฮ้ยเฮแล้ว
เย้3-1
จริงไหมเนี่ย
3-1จบไป จบไป
3-1ยัดเป็ด บาสไหลไปโอ้โหย้อนหลังใส่ไปนิดนึง แมนยู 3-1 แล้วรายงานผลหน่อย
โอ้โหเสียงดังจริง
เจตัดบอลไม่ได้เจให้กับเกม ไหลให้กับบาส ยังไง ไปแล้วให้กับมี่ ยกไปยังติเอาแล้วกันตอน กี้ โอ้โหโดนแย่งง่ายเหลือเกิน ไปแล้ว ไต ไอ้ที่ทำบอลหลุดออกไปเลย กันตอน ยกมาให้กับกี้บอกไปแล้วกี้กระชากกี้บนไว้ก่อนดอกหนึ่งกี้ไปเองไปแล้วกี้ตัดเข้าในกี้ตัดเข้าไปในตัดไปไหนไปแล้วส่งติดเลยอะไรวะเนี่ย มาแล้วกี้ยังตัดไปได้พี่ตั้มได้บอลอยู่ ให้กับตี ให้พี่ตั้ม ตั้มให้กับกี้ยังได้อยู่กี้หมุนไปแล้วให้กับกัปตันออน ไหลมาไม่เดียวจับมาไม่อยู่นี่โอ้ย เอาละเอ้ยเอาละไปเคนจำตัดไม่ได้ เจมองแล้วเจบอกขึ้นไปเลยเจยกลูกนี้ ตีสกัดไม่ได้ โดนตัดที่บาสไหลให้เคนเปิดลูกนี้โอ้โหแล้วจอเกม มาแล้วที่อ่อนม้วนไม่ได้เลยอ่อนกระชาก อ่อนให้กับ ตีหนุนจับมาไว้หนุนคืนมาให้กับตี ยกไปเลย ลูกนี้เจมงไม่ได้ อ่อนจับมาไว้ให้ตีไต่เฉยเลยเอาละบาสไปแล้วกระชากแล้วเอาแล้วตีไอ้ไต่โต้กลับแล้วตีกลับไม่ได้บาสเปิ้ลเร็ว เกม เอ้ยเกมหลอกไอ้ตัวนี้ล้มอีกแล้ว ตาม ให้กับกี้ เคนได้บอลอยู่เอา เข้าทางกัปตันอ่อน ไหลลูกนี้มาเดียวจับมั่นๆยิงลูกนี้โอ้โหตรงตัวโจฮาร์ด เปิดเร็วทีตีหลอกไอ้หลอกจะเตะแต่ไม่เตะอะไรวะเนี่ย โอ้โหเปิดเข้ากลางมาให้เคนไหลทะลุช่องมี่ม้วนสองทีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหไม่เข้าเฉยเลย โอ้โหลูกนี้ไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย มาแล้วมาที่มี่เปิดมาตีสับไม่ได้เข้าทางเคน ดูมันไว้เคนจะม้วนติดกี้ เจ เลงแล้วเจยิงไกลเลยออกข้างไปเลย พี่พานยกไปลูกนี้เจมงทิ้งไปก่อน หนูจะเตะขึ้นไป หนุนเล็งแล้วหนุนยกลูกนี้เอาเข้าทางบาสได้บอลอยู่บาสกระชากบาสไหลมาให้เคนเอาแล้วเคนจะโต้กลับแล้วเอาแล้วกระชากแล้วเคน ไหลไปติดตี
สีสวย
กับหนุนแย่งกันอยู่ตอนนี้เอาแล้วเข้าทางกี้ ไหลให้กับหนุน หนุนจับแล้วหนุนเล็งแล้วหนุนไหลให้กับตีหลอกให้
ศูนย์
อะไรวะเนี่ย โอ้โหกัปตันทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห มาแล้วกัปตันอ่อนจะเปิดเข้าไป ยกข้ามไปตรงนี้ ข้ามไปไหนวะเนี่ย หนุนมงมาแล้วไต่แตะไปลูกนี้ออกข้างไป ตีไหลมาลูกนี้กี้ไหลให้กับพี่ตั้ม จับไว้มั่นๆ ไหลกับตันอ่อนคืนมาตี ยังไงตีไหลไอ้นะ
ตำรวจก็เจ็ดเหรอ
ตำรวจ น่าจะ6นะ ตีเอาแล้วเกมได้บอลแล้วเกมกระชากไปเกมยิงด้วยขวานี้โอ้โหพันเซฟไม่ได้เกมลงไปนอนอีกแล้ว ตันในบอลอยู่ แต่ไปเจอเคนเฉยเลยลูกนี้เอาแล้วไต่ได้บอลไต่ไหลมาตั้งมี่ยิงด้วยขวาพี่พันสกัดไม่ได้แล้วเอาแล้วไม่รู้ยังไม่ออก มาเดียวแต่บอลไว้เดี๋ยวยิงลูกนี้โอ้โหตูดนี่ตูดบาสเต็ม 20วิสุดท้าย30วิสุดท้าย อ่อนให้หนุน จับบอลไปแล้ว หนุนไหลไปติดอีกแล้วติดไตมาที่เคนออกขวามี่ โอ้โหโล่งเหลือเกินมี่ยิงเลยพี่พันเซฟไม่ได้เอาละเอา ยกไปแล้วตรงนี้ที่กี้ยังไงกี้ม้วนอยู่ออกไปแล้ว บาสจะเตะเข้ามา4วิสุดท้ายแล้ว เกมเอาหัวมงทีนึงเกมพลิกแล้วเกมดึง เปิดเข้ามากลางให้มี่ โดนสกัดไม่ได้ จำเคลียร์มาเลยครับลูกนี้บาสมงไม่ได้ลูกนี้ลูกยังลอยอยู่เจเตะไม่โหเตะหาตากล้องตกใจหมดเลย หมดเวลา
Thank you for watching.
ต่อไปใคร
Subscribe to my channel.